สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับแป้งชมธนาพรทัชนกค่ะ วันนี้นะคะ แป้งชมเนี่ยอยู่ที่ MEGA BANGNA ชั้น 2 นะคะ แป้งจะพามาทัวร์ร้าน ACE Power by IT City นะคะ ง่ายๆเลยค่ะคือขึ้นชั้น 2 มานะคะ ก็จะอยู่ใกล้กับโรงหนังเมกาซินิเพล็กนะคะ ตรงข้ามกับ Food Republic ตรงข้ามเลย หาง่ายมาก แล้ววันนี้นะคะ แป้งจะพาไปทัวร์กับร้านที่มี item สำหรับคอเกมเมอร์เลยนะเอง เราจะพาเข้าไปดูค่ะว่าร้านมีอะไรบ้างจำหน่ายอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะไป และตอนนี้นะคะ แป้งก็อยู่ภายในร้านแล้วค่ะ ถ้าเป็นด้านโซนนี้นะคะเขาก็จะจำหน่ายจอนั่นเอง ว้าว เราพาไปเดินที่แรกก่อนว่ามีจออะไรบ้างใช่ไหมคะว้ายแต่แล้ว มีโซวี่ด้วยทุกคน หาซื้อได้แล้วนะคะที่นี่ตัวใหม่ XL 2546K ขายดีมาก อยากให้ทุกคนมาลองใช้ลองสัมผัส ลองมาถือลองมาหิ้วว่าแบบลักษณะดีไซน์เนี่ยเป็นยังไงอะไรบ้าง แล้วก็มีตัวนี้ด้วยคือ XL 2411P ให้ทุกคนได้ซื้อ บอกเลยว่าปังมากที่นี่มีขายจอด้วยเว้ยไปต่อ อุ๊ย ที่นี่มีเก้าอี้ให้เรานั่งด้วยหรอ เก้าอี้คุ้นๆเหมือนเคยนั่งที่บ้าน สบายจุม สบาย เรานั่งที่บ้านรับรองแป้ง confirm ว่าสบายจริง สมมุติถ้าท่านใดนะคะ รู้สึกว่าแบบอยากประกอบคอม อยากซื้ออะไรใส่คอมนั่นนี่ สามารถมาทำที่นี่ได้เลยนะ รับรองรวดเร็วทันใจ เพราะว่าของเยอะไม่ต้องรอค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่อีกโซนหนึ่งนะคะทุกคนคือเป็นโซนที่มี item เยอะมากๆ เพราะเป็น gaming gear ทั้งหมดเลยฝั่งนี้นะคะอุ๊ย แน่นอนว่าเราพลาดไม่ได้เลย ก็คือเมาส์โซวีนั่นเอง อยากให้ทุกคนได้มาลองสัมผัสค่ะว่าอยากใช้เมาส์รุ่นไหนอะไรยังไงจับถนัดมือไหม เพราะที่นี่เขามีให้ลองค่ะ มีทั้งแผ่นรองเมาส์ ใดๆ นี่ เอาละค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจจะซื้อ gaming gear หรืออยากประกอบคอมนะคะ สามารถมาได้ที่ร้าน ACE Power by IT City ได้เลยนะคะ แน่นอนว่าอยู่ที่ MEGA BANGNA ชั้น 2 หาเจอง่ายมากค่ะ เพราะอยู่ใกล้โรงหนังเมกาซีนิเพล็กนะคะ หรือตรงข้ามกับ Food Republic นั่นเอง หาง่ายมากเดินตรงเข้ามาเลยนะคะ ทุกคนค่ะ และถ้าใครนะคะอยากลองสัมผัสอุปกรณ์ต่างๆ สามารถมาจับต้องได้สัมผัสได้ลองใช้ได้โดยเฉพาะโซวีนั่นเอง เพราะว่าโซวีนะคะเขามีทั้งจอ มีทั้งเมาส์ มีอะไรต่างๆ gaming gear อยากให้ทุกคนนะได้มาลองใช้ลองสัมผัสกันนะคะ ก็วันนี้นะคะ แป้งชมก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่นะคะ EP หน้านะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายมา